มาดูโจทย์ก่อนนะ ข้อที่สามเนี่ยโจทย์ก็บรรทัดแรกเลยนะฮะดาวเทียมสื่อสารดวงหนึ่งมีคาบการโคจร แสดงว่าโจทย์มุ่งไปหาที่คำว่าคาบหรือ period ก็คือตัวอะไรนั่นเอง อ่า T ใหญ่ใช่ไหม มีคาบการโคจร T ใหญ่เท่าเท่าไหร่ สามชั่วโมง โจทย์ถามว่าถ้าต้องการให้ดาวเทียมดวงนี้มีคาบเท่ากับใครฮะ การหมุนตัวเองรอบโลกแสดงว่า T สองต้องเป็นเท่าไหร่ ต้องเป็นยี่สิบสี่ถูกต้องเป็นต้องเป็นยี่สิบสี่ คือเดิมทีเนี่ยมันหมุนรอบโลกอ่ะโลกอยู่นี่นะโลกอยู่นี่ ดาวเทียมดวงนี้ก็ก็ทำไม มันก็ก็โคจรอยู่ใช่ไหมซึ่งมันก็จะโคจรหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
เฮ้ยยังดิเอากี่ สามชั่วโมงนะสามชั่วโมงใช่ไหมเนี่ยหนึ่งรอบสามชั่วโมง
อ๋อ
แต่เราต้องการให้มันโคจรหนึ่งรอบทำไม ยี่สิบสี่ชั่วโมงแสดงว่ามันควรจะอยู่ใกล้กว่าเดิมหรือไกลกว่าเดิม
ตอบข้อสี่ ไกล
ฮะ
ไกล
มันควรจะอยู่ใกล้กว่าเดิมหรือไกลกว่าเดิม
ไกล
นักเรียนคิดถึงระบบดาวเคราะห์สิดาวพฤหัสอยู่ใกล้เร็ว
มันต้องไกลกว่าเดิมมันต้อง มันต้องไกลกว่าเดิม
มันต้องไกลกว่าเดิมเพราะนั้นตัด choice ได้สองข้อใช่ไหม
วงวงกลมมันจะได้แบบ
ตัด choice ได้สองข้อคือข้อหนึ่งกับข้อสองโอเคไหมอย่างน้อยตัด choice ได้อ่ะต่อไป โอเคแสดงว่ามันมีสองตำแหน่งใช่ไหมครับตำแหน่งที่หนึ่ง ก็คือตำแหน่งเดิมใช่ไหมเพราะตรงนี้ก็มี t ละ t หนึ่ง
เรียนนี้
ต้องวาดรูปด้วยไม่งั้นเราจะไม่ได้ concept นะ ถ้าอยากได้ concept ก็ลองไปดูร้านเฟอร์นิเจอร์นะก็มีอยู่นะมีพวกยี่ห้อ concept นี่ครูเดินบ่อยมากช่วงนี้นะว่างก็ไม่ได้ต้องเดินนะโฮมโปรเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าโอเค แสดงว่าการเคลื่อนที่ของดาวเทียมในตำแหน่งที่สองจะต้องทำไมแน่ๆอ่าต้องไกลกว่าเดิมตำแหน่งที่สอง เพราะฉะนั้นเขาถามว่ามันเป็นกี่เท่าของระยะเดิมแสดงว่าเราต้องกำหนดใช่ไหมฮะระยะแรกคือ r อะไรครับ อาร์ หนึ่ง ก็ให้เป็นอะไรไป ให้เป็น r เห็นไหม อาร์ หนึ่ง ก็ให้เป็น r ไป ส่วน อาร์ สอง ก็ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ก็เราจะหาไงใช่ไหมว่า อาร์ สอง เป็นเท่าไหร่เห็นไหมอ่าต่อไปความรู้ของเรื่องนี้คือแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันและการเคลื่อนที่แบบหมุนสองร่วงสองเรื่องแรงดึงดูดระหว่างมวลสูตรว่าไง เอฟ จี จำได้ไหมครับเท่ากับอะไรฮะ G M หนึ่ง M สอง ส่วนใครฮะ R กำลังสองแต่เนื่องจากดาวเทียมเคลื่อนที่เป็น เสมือนว่าเป็นวงอะไรเนี่ย เป็นวงกลมเพราะฉะนั้นมันต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางใช่ไหมก็คือ F อะไรฮะ อ่า เอฟ ซี ซึ่งก็คือใคร เอ็ม วี กำลังสองส่วน R ปัญหามาแล้วครับ โจทย์ไม่ได้ถามหาอัตราเร็ว V โจทย์ต้องการหาอะไรหาระยะห่างแต่สิ่งที่เอามาเชื่อมคือคาบ แสดงว่าเราต้องแปลง V ให้เป็นอะไรให้ได้ ให้เป็นคาบให้ได้เพราะฉะนั้นทำไงถึงจะ V เป็นคาบได้
อ้าปาก
อ๋อต้องอาปากใช่ไหมจะได้คาบได้ อ่ะ การที่จะทำให้ V เป็นคาบได้เราบอกว่า V เท่าใครก่อนเลยฮะเมื่อกี้เพิ่งโจทย์เข้าเมื่อกี้เลย โอเมก้า R และโอเมก้าคือใคร สองพายส่วน T นี่ไงฮะมาแล้วครับสองพายส่วน T และคูณด้วยใครต่อคูณด้วย R เห็นไหม แสดงว่าสมการนี้อีกกรณีหนึ่งเราสามารถจะเขียนเป็นอะไรได้ครับ ตัวนี้สามารถเขียนเป็นอะไรได้ เอฟ ซี เป็นอะไรได้ครับตัวนี้ เอฟ ซี เป็นอะไรได้ เอฟ ซี จะเท่ากับใครฮะ M เหมือนเดิมใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ไปเปลี่ยนมันถูกไหมครับแต่ V ต้องเป็นอะไรครับตรงนี้ อ่าสอง พายส่วนใคร ส่วน T อย่าลืมคูณด้วยใครต่อ คูณด้วย R ถูกไหมแต่อย่าลืมว่าอีตัวนี้มันทำไมอยู่ ทั้งหมดก้อนนี้มันทำไม มันยกกำลังสองถูกไหมฮะ แล้วก็ต้องหารใครอีกทีหนึ่ง เดิมทีมันมีใครอยู่ หาร R ด้วยครับตรงนี้ อ่ะ ได้แล้วนะ ใน step แรกครูพยายามจะโยงโจทย์ให้ไปหาสิ่งที่สิ่งที่โจทย์ถาม โดยข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะมาเป็นค่า โอเคนะตามนี้นะ จากนั้น แรงที่เกิดขึ้นระหว่างดาวเทียมครูให้โลกเป็น เอ็ม หนึ่ง โอเคไหมครับส่วนดาวเทียมเป็นอะไร เอ็ม สอง มันก็เป็นคู่นี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในคู่นี้ก็จะมีแรงดึงดูดของ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง และก็มีแรงสู่ศูนย์กลางของ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นเราบอกว่าที่ตำแหน่งเดิมครับ ที่ตำแหน่งเดิม อ่ะว่ามาเลยฮะตำแหน่งเดิมเราบอกว่าเอาอะไรกับอะไรมาเท่ากันก่อนฮะตั้งสมการให้เป็นอะไรช่วยกันคิด อะไรกับอะไรเท่ากันฮะตำแหน่งเดิม F อะไรก่อนเลย F G เท่ากับอะไรฮะ เท่ากับ เอฟ ซี ใช่ไหมแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดาวเทียมจะเท่ากับแรงดึงดูดแรงสู่ศูนย์กลางด้วยเพราะฉะนั้น เอฟ จี เท่ากับ เอฟ ซี นั่นเป็นแทนค่าครับมันเป็นอะไรฮะตรงนี้ G M หนึ่ง M อะไร เอ็ม สอง หารด้วยระยะเดิมคือ R กำลังสองเท่ากับฝั่งนี้นักเรียนยกก้อนนี้มาคิดได้เลยคืออะไรฮะ เอ็ม หนึ่ง นี่คือ M โทษที M ในสมการนี่คือ เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง เนี่ย M ในสมการตัวนี้คือ เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง ครับ ใครบอกว่า เอ็ม สอง เอ็ม สอง ถูกแล้วเพราะ เอ็ม สอง มันคือตัวที่มันเคลื่อนอ๋อ เอ็ม สอง มันคือตัวที่มันเคลื่อนที่ถูกไหมล่ะมันตัวที่เคลื่อนที่ก็ต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางในตัวมันเองเพราะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรทั้งนี้ เอ็ม สอง คูณด้วยตรงนี้อ่ะเขียนออกมานะก็เป็นนะฮะสี่พายกำลังสองใครไม่ทันว่าทำไมสี่พาย
สองกำลังสอง
เพราะว่าสองพาย t ใช่ไหม r กำลังสองและคูณให้ใครครับตรงนี้
คูณด้วย r กำลังสอง
r กำลังสองหารด้วย t กำลังสองแล้วก็หารด้วยใครทีนึง
R
หารด้วย r ตัดใครได้ครับ
ตัด R
ตัด r กำลังสองได้ค่ะ
ตัด r กำลังสองกับใคร กับ r ได้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ต้องเขียนเป็น t อะไรไว้ครับตรงนี้
ทีเล็ก
t หนึ่ง t หนึ่งเป็น t หนึ่งเอาไว้ใช่ไหม ซึ่ง t หนึ่งเราก็สามารถจะแทนค่าไปได้คือเท่าไหร่ครับ t หนึ่งเนี่ย
สาม
t หนึ่งคือสามโอเคไหมอ่ะงั้น เราควรจะจัดสมการออกมาให้เป็นระยะห่างใช่ไหมฮะ
จากจุดศูนย์
ว่าเป็นกี่เท่าของเดิมเพราะนั้นก็ควรจะจัดสมการให้เป็นอะไร
R กำลังสอง
ในเทอมของ r ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะโอ้เยอะแยะหมดเลยตัดใครได้อีกอ่ะตัดอีกแล้ว
M สอง
ตัด เอ็ม สอง ได้ใช่ตัด เอ็ม สอง ได้จากนั้นย้ายใครไปคูณ เพื่อจะให้เหลือ r เท่าหนึ่งเท่ากับเนี่ย r เท่ากับเนี่ย
ย้าย T ไป
ย้าย t ไปคูณฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ย้าย r ไปคูณฝั่งโน้นแล้วก็ย้ายสี่พายกำลังสองมาทำไม
ย้ายสี่พายด้วย ค่ะ
ลงมาหารอ่ะช้าๆนะเอา t อะไรไปก่อนเลย t หนึ่งกำลังสองคูณด้วยใครฮะ
G M
g m หนึ่งหมดแล้วนะ ย้าย t ไปแล้วใช่ไหมต่อไปย้ายใครลงมา ย้ายสี่อะไร สี่พายกำลังสองเท่ากับใครฮะ เท่ากับ r หนึ่งกำลัง อันนี้มัน r กำลังสองใช่ไหม
R หนึ่งกำลังสาม
ย้ายขึ้นไปมี r อยู่ตัวหนึ่งเพราะ r หนึ่งกำลังสามเป็นสมการที่หนึ่ง เป็นสมการที่หนึ่ง หรือจะแทนค่าก่อนถึงค่อยเป็นสมการก็ได้เอาแทนค่าก่อนเลยก่อน ก็เขียนสลับกันเพราะนั้นเราได้ r หนึ่งกำลังสามเท่าไหร่ครับ
เก้า
r หนึ่งกำลังสามเท่ากับใครฮะสามกำลังสองมาจากไหนสามกำลังสอง
ตอบเก้าแล้วไง
มาจากไหนสามกำลังสองเนี่ย เฮ้ยมาจาก t หนึ่งไงเพราะ t หนึ่งมันใช้ข้ามเท่าไหร่ สามชั่วโมงใช่ไหมสามกำลังสองคูณด้วย g ติดเอาไว้เลยนะเพราะเดี๋ยวไงเดี๋ยวมันตัดกันเองแล้วก็คูณด้วย m อะไรฮะ m หนึ่งหารด้วยใคร สี่พายกำลังสองเป็นสมการที่หนึ่งโอเคไหม ตามนี้นะ เช่นเดียวกันถ้าเราขี้เกียจเราก็ไม่ต้องมาตั้งสมการแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าอะไรสุดท้ายมันก็เข้า pattern อะไรอยู่แล้ว เอฟ จี เท่ากับใครอยู่แล้ว เอฟ ซี ซึ่งก็มาต่ำเหมือนเดิมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถจะยกตรงนี้มาเลยว่าเป็น t อะไรครับตรงนี้ t สองกำลังสองคูณด้วย g แล้วฮะ g m หนึ่งทันไหมตรงนี้ ที่ตำแหน่งใหม่ เร็วไปบอกนะที่ตำแหน่งใหม่ เพราะที่ตำแหน่งใหม่เป็น ที สองกำลังสองคูณด้วย จี เอ็ม หนึ่ง โอเคไหมหารด้วยใครครับ หารด้วยสี่อะไร สี่พายกำลังสองเท่ากับใครครับ อาร์ สองกำลัง สาม ทันไหม มันเหมือนกันไงไอ้สมการสมการนี้กับสมการนี้มันเหมือนกันมันต่างกันที่ตำแหน่งอะไรเท่านั้น ตเอ้ยต่างกันที่อะไรเนี่ย ห่างห่างกันที่คาบเฉยๆถูกไหมครับส่วนตัวที่เหลือมันเหมือนกันไงเห็นป่ะ ก็เป็น อาร์ สอง ไง ก็อ๋อต่างสองที่อ่ะต่าง T กับต่าง R อ่ะโอเคแทนค่าตรงนี้ต้องไปแทนด้วยอะไรครับ อาร์ สองกำลังสามเท่ากับ เฮ้ย ที สอง เท่าไหร่ ยี่สิบสี่กำลังสองคูณด้วย G เอ็ม หนึ่ง หารด้วยใครครับ สี่พายกำลังสองเป็นสมการที่สองโจทย์ต้องการหาใครหารใคร
R สองหาร R
ใหม่หารเดิมหรือเดิมหารใหม่
ใหม่ค่ะ
ใหม่หารเดิมก็ต้องเอาใครหารใครครับ เอาสองหารหนึ่งอ่ะ ทำเองซิลองดูฝีมือตัวเอง
ได้เลย
อาร์ สองส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังใครครับ
หกเสร็จแล้ว
ตอบสามค่ะ
สาม เท่ากับใครครับตรงนี้
สองสาม
ยี่สิบสี่กำลังสองจริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้เนี่ยตรงนี้นะ มันตัดกันได้ใช่ไหมแต่ก็เขียนไปเถอะนะเพราะว่าอย่างน้อย
คุณส่ง
แล้วก็หารด้วยใครต่อ
หารด้วย
หารด้วยเก้าใช่ไหม
สาม
หารด้วยเก้าใช่ไหมหารด้วยเก้า
หารด้วยเก้า จี เอ็ม หนึ่งส่วนสี่พายกำลังสอง
อ่า G M หนึ่ง ส่วนด้วยใครฮะ
สี่พายกำลังสอง
สี่พายกำลังสองอ่ะตัดซิตัดใคร
ตัด จี เอ็ม หนึ่งส่วนสี่พายกำลังสอง
อ่ะตัดก้อนนี้ไปเพราะนั้นเหลือเท่าไหร่
หกสิบสี่ค่ะหารแล้ว
เฮ้ยยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่กำลังสองส่วนเก้าค่ะ
ยี่สิบสี่กำลังสองเท่าไหร่ยี่สิบสี่กำลังสอง
ยี่สิบสี่กำลังสองได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกส่วนใคร
ส่วนเก้า
ส่วนเก้าอย่าลืมครับ R นี้ก็กำลังสามนะ ตัวนี้กำลังสามนะครับ เมื่อกำลังสามก็ต้องถอดรูทอะไร
ถอดรูทสาม
ถอดรูทสาม เพราะฉะนั้นเราได้เป็นอะไรฮะ อาร์สองส่วนอาร์หนึ่งเท่ากับ
R สองส่วน R หนึ่งเท่ากับ รูทสาม
รูทสามใช่ไหมของก้อนนี้ก็คือเท่าไหร่
หกสิบสี่ค่ะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกส่วนเก้าเท่าไหร่
มันหกสิบสี่ครูก็ครูก็ถอดรูทหกสิบสี่อ๋อสี่ค่ะตอบข้อสามค่ะ
หกสิบสี่ค่ะ
เหลือเท่าไหร่เหลือ
สี่
สี่สี่
สี่สี่พอดีเลยใช่ไหม
เป๊ะพอดีเป๊ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราตอบเลยครับว่า อาร์ สอง ต้องมีค่าเป็นกี่เดิมเอ้ยเป็นกี่เท่าจากเดิม สี่เท่าของ อาร์ หนึ่ง ตอบสี่เท่าของ อาร์ หนึ่ง ยากเนาะยากไหมยากนิดหน่อย